สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันกับพระเครื่องไทยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเรามาชม หลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินหน้าแปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มของวัดขวางนะครับ เป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับ จุดสังเกตหลักๆเลยนะครับวิธีการดูหลวงพ่อเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดขวางหรือวัดบางคลาน นะครับ เขาจะต้องดู แม่พิมพ์ก่อนเริ่มแรกพิมพ์ดูให้ถูกต้องนะครับพอดูพิมพ์ถูกต้องเสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ เนื่องจาก หลวงพ่อเงินนะครับ เขาทำกันเนี่ยเขาใช้เบ้าประกบนะครับ เททองหล่อ เบ้าประกบก็คือประกบจากหน้าจากหลังไปนะครับ พอประกบเสร็จเวลาแกะออกไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปเอ่อตะเข็บนะครับเป็นรูปตะเข็บ นี่เห็นไหมครับจะเป็นตะเข็บเนี่ยมองเห็นลางๆอยู่นะครับเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการตะไบแต่งนะครับตะไบแต่งให้ ให้หายไปนะครับ แล้วหลวงพ่อเงินนะครับ จุดที่ต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความคมนะครับมีความคมชัดลึกจีวงจีวรคือคมนะครับ ถ้าจีวรตื้นๆนะครับสมมติว่าเออจีวรแถวนี้เนี่ยเนี่ยเป็นร่องอะไรเนี่ยถ้ามันตื้นๆมากๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นบล็อกถอดพิมพ์มาจากของจริงนะครับ ฟังนะครับผมจะพูดไป อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะ จีวรนะครับ จีวรตรงไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะมีความคมถ้ามันตื้นมากๆมันจะเป็นพระถอดพิมพ์มาจากของจริงนะครับจำไว้นะครับ ต่อมานะครับหลวงพ่อเงินเนี่ย จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเนี่ยยิ้มยิ้มเป็นธรรมชาติยิ้มสวยนะครับไม่ใช่ยิ้มแบบหน้าบุดบุดเบี้ยวๆนะครับแบบนั้นนะมันเป็นของเก๊นะครับต้องยิ้มแบบสดใสร่าเริงนะครับวิธีสังเกตง่ายๆครับ อ่า ต่อมานะครับต่อมาก็เราจะต้องมาดูฐานนะครับใต้ฐานจะต้องมีชนวนตัดนะครับ ชนวนเนี่ย ชนวนวงกลมตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่หรอกครับมันจะออกแฉกๆบ้างอะไรบ้างนะครับถ้ากลมบล็อกเลยก็ไม่ใช่นะครับพอเขาตัดตรงนี้ออกขาดไปเขาก็จะมีการตะไบตะไบตะไบแต่งตะไบแต่งให้ ให้ พระตั้งได้นะครับรอยตะไบ รอยตะไบนะครับมันจะต้องเป็นแบบเส้นเส้น เท่าๆกันนะครับเส้นเส้นเท่าๆกัน เห็นไหมเส้นเส้นเท่าๆกันไม่ใช่ว่า ห่างกันบ้างหยาบบ้างนะครับไม่ใช่มันต้องให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นไปเหมือนกับ เอ่ออะไรเส้นผมเนี่ยนะ เส้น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 เนี่ยแล้วก็ต้องเท่าๆกันด้วยนะครับระวังช่องแต่ละช่องเนี่ยเนี่ยเพราะว่ามันอันนั้น ตะไบเขาทำมาแบบ คือระหว่างไอ้อะไรนะเหล็กตะไบเนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำน้ำใช่ไหมล่ะ มันก็ต้อง ห่างกันประมาณพอดีพอดีกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นแบบ แต่ละช่องนะมันเท่าๆกันรอยตะไบนะครับถ้าตะไบหยาบๆตรงนั้นลึกตรงนี้ห่างมากๆนะไม่ใช่นะครับมันเป็นพระแต่งขึ้นมานะครับ เนื้อองค์พระจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับต่อมานะครับต่อมาจะต้องมีลักษณะเป็น รูนะครับรูเม็ดแร่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรูเม็ดแร่ตอนที่เขาประกบแม่พิมพ์ โอ้ยตอนที่เขาเททองหล่อนะครับมันจะมีไอ้พวกเม็ดทรงเม็ดทรายติดมานะครับ แล้วพอเวลาแกะพิมพ์ออกไปมันก็ต้องเป็นรูนะครับ มันก็ต้องมีนะครับถ้าไม่มีเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีเลยก็คือพระใหม่ทั้งถ้าเรียบปึ๊บเลยเนี่ยแถวหัวแถวจีวรเรียบปริ้งเลยนะครับ แม้จะมีเส้นประกบตรงนี้ข้างๆก็จริงอยู่มันเรียบมากๆนะมันไม่มีรอยนะครับมันไม่มีรอยเป็นรูเป็นอะไรเลยนะ อันนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นบล็อกรุ่นใหม่ เขาว่าเขาเรียกว่าเป็นบล็อกของเอ่อซิลิโคนนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่ ถ้าเป็นพระเก่ามันจะต้องมีรูให้เห็นนะครับรูเล็กๆเม็ดทรายเนี่ยเห็นไหมครับ รูเล็กๆเนี่ยเนี่ยเป็นรูเม็ดทรงเม็ดทรายเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะต้องเป็น เป็นรูเป็นรูลึกลงไปตอนที่เขาเททองหล่อนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมรอยตะไบเขาก็จะตะไบ ชัดเจนเท่าๆกันตะไบมันก็จะเป็นร่องเท่าๆกันนะครับจะไม่ห่างกันกันมากมายนะครับ จะมีความเท่าๆกันและอีกอย่างหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นก่อนๆนะครับ บางองค์ที่เขาจะตะไบบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยตะไบขอบๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยตะไบกันหรอกครับ ขนาดของเรามีตั้ง มีหลวงพ่อเงิน อยู่หลายองค์นะครับอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะก็จะเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม ใต้ฐานก็ตัดชนวนจะไม่ค่อยตะไบขอบหรอกครับ จะไม่ค่อยตะไบขอบขอบ บริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่ค่อยตะไบกันหรอกครับ ก็จะเป็นมาอย่างนี้แหละครับ เขาทำให้ให้เรียบเพื่อจะให้ตั้งได้ครับ ถ้าเราสนใจนะครับสังเกตดีๆนะครับเราจะรู้นะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อเงินวัดขวางพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันแล้วแต่เรารู้เลยแหละครับถ้าเราศึกษาให้ดีๆครับตัวผมเองไม่ได้เก่งเรื่อง พระเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมชอบหลวงพ่อเงินแหละครับศรัทธาหลวงพ่อเงินผมจึงพยายามศึกษาและก็พยายาม คิดพยายามดู พิจารณา หลายๆครั้งจนจำได้ว่าเออวิธีสร้างเป็นอย่างนี้โลหะเป็นอย่างนั้น โลหะจะต้องเก่าตามยุคตามกาลเวลานะครับเนาะผมก็เลยคิดอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยดูเป็นนะครับที่แรกผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับ ก็วันนี้ พาเพื่อนๆเรามาชมคลิปวิดีโอหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานและก็เป็นความรู้ให้กับคนที่เขา ชอบหลวงพ่อเงินนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ